โบวี่ครับใบ ใบมีดเจ็ดนิ้วครับเหล็กแหนบ ใบมีดเจ็ดนิ้วครับเหล็ก แหนบเนี่ย ด้ามพันด้วยเชือกครับ ชุบน้ำมันขึ้นไฟสองรอบครับ ไม่ถนัดครับ จะลองฟัน ไม้ไผ่ด้วย ตาไผ่ ตาไผ่ครับ คมมีดเหมือนเดิมครับ คมมีดไม่มีบิ่นครับ อยู่เหมือนเดิมครับ